สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ สำหรับเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาไฮที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แต่ไม่สามารถยืนได้แล้วก็มีแรงขายทำกำไร ทำให้ราคาอ่อนตัวลงมานะคะ การที่ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ในช่วงเช้าในตลาดโตเกียว อันนี้ก็เป็นผลจากวิกฤตหนี้ยูโรโซนเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยไซปรัสขอเงินช่วยเหลือจากยูโรโซนแล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ ในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านยูโรนะคะ ซึ่งทางยูโรโซนและ ไอ เอ็ม เอฟ ก็อนุมัติ อนุมัติเงินแล้วนะคะ แต่ว่า ผู้ฝากเงินในธนาคารของไซปรัสเนี่ย จะต้องถูกเก็บภาษีแบบครั้งเดียวนะคะ สำหรับเงินฝาก อันนี้ก็จะถูกเก็บ ประมาณ ก็คือผู้มีเงินฝากมากกว่า หนึ่งแสน ยูโรเนี่ยจะถูกหักภาษี เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับจำนวนเงินที่ต่ำกว่านั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ไซปรัสสามารถระดมทุนได้ ห้าจุดแปด พันล้านยูโรนะคะ สำหรับ ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ การอ่อนตัวลงมานี้ก็เป็นผลจากแรงขายทำกำไร แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ จากการที่เงินยูโรโซน จากการที่เงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงมานะคะ โดยที่เงิน ยูโรเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งจุดสามหนึ่งศูนย์เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ แต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้ก็อ่อนค่าลงมานะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองแปดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำไม่สามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มองแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนแนวต้านมองที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ นอกจากไซปรัสแล้วนะคะ ก็มีรัฐมนตรีคลังของยูโรโซน ตกลงยืดหนี้ให้กับไอร์แลนด์แล้วก็โปรตุเกส ซึ่งทางไอร์แลนด์ที่เคยกู้ไปจากกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของทางด้านอิตาลีนะคะ แต่งตั้งประธานสภาทั้งสองสภาแล้วนะคะ ก็รอจัดตั้งรัฐบาล ส่วนในตลาดทองคำเองนะคะ ทางบาร์เคลย์ก็มองว่าทองคำมีความเสี่ยงขาลงนะคะ โดยลดการคาดการณ์ราคาปี ห้าหก นะคะ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เหลือ หนึ่งพั หกร้อยสี่สิบหก ในปี ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็เหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ในปีถัดไปนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวันศุกร์ที่ประกาศนะคะ ก็มีดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า Core ซี พี ไอ ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตของนิวยอร์กที่ เก้าจุดสอง ยอดเงินทุนไหลเข้าสุทธิเดือนมกราคมที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด พันล้านนะคะ อัตราการใช้กำลังการผลิตเดือนกุมภาที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมีนาที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะคะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์เบื้องต้นเดือนมีนาคมที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดไปนะคะ ปิดไปเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดหกศูนย์ มีความเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความหวังว่าเฟดจะมีมาตรการ คิว อี ต่อไปนะคะ หลังจากการประชุมวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ส่วนตัวดาวโจนส์นะคะ ก็ปรับลดลงมา ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสี่ จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นการลดลง ยี่สิบห้า จุดนะคะ เป็นครั้งแรกในที่ทำสถิติบวกติดต่อกันมา สิบ วันนะคะ นี่ก็หยุดสถิติที่ทำนิวไฮต่อเนื่องมา สิบ วัน ส่วนราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์ นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดไปที่ เก้าสิบสามจุดสี่ห้า นะคะ ไนซ์เบรนท์ ปรับลดลงมา ศูนย์จุดห้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดไปที่ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าศูนย์ นะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ ก็ขายทองออกมา สามจุดสามหนึ่ง ตันนะคะ ยังเหลือถือทองคำ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ตันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวภาพทางเทคนิคของ Silver นะคะ ภาพทางเทคนิคของ Silver Silver นะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นแล้วก็ลงก็ได้นะคะ โดยถ้าหากว่าหลุดกรอบแนวรับบริเวณ ยี่สิบแปดจุดหกห้า นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะคะ แล้วก็มีแนวรับถัดไปที่บริเวณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะคะ บริเวณนี้ ส่วนการทะลุกรอบนะคะ ทะลุกรอบเส้นสีแดงนี้ขึ้นไปนะคะ ยืนเหนือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ได้นะคะ ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดสาม ยี่สิบเก้าจุดหกห้า แล้วก็ สามสิบจุดห้า อันนี้ก็จะเป็นการเลือกข้างที่จะเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ silver นี่ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวได้ทั้งขึ้นและลงนะคะ ถ้าหลุด ยี่สิบแปดจุดหกห้า ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลง แล้วก็จะมีแนวรับถัดมาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะคะ ส่วนการยืนเหนือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ได้นะคะ ก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้น โดยมีแนวต้านแรกที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดสาม นะคะ บริเวณนี้ ยี่สิบเก้าจุดสาม แล้วก็ถัดมาที่ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า นะคะ สำหรับ ยู เอส ดี ต่อไทยบาทนะคะ ตอนนี้ค่าเงินยูโรก็ ยูโรและดอลลาร์ก็ผันผวนนะคะ ตามข่าวในเรื่องของไซปรัสนะคะ แล้วก็การยืดหนี้ให้กับไอร์แลนด์ ก็ทำให้เงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวแรงตามไปด้วยนะคะ โดยมี Divergence ของ อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายวันนะคะ ที่ส่งสัญญาณที่เริ่มจะเห็นว่าเงินบาทกำลังจะอ่อนค่า ก็จับตาดูบริเวณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเงินบาทเนี่ยสามารถยืนเหนือ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ได้นะคะ คือเส้นนี้นะคะ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า นะคะ ยืนได้เนี่ยโอกาสที่เงินบาทจะอ่อนตัวก็มีนะคะ โดยมีแนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบเก้าจุดหกแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ ก็ที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ถัดมา ยี่สิบเก้าจุดสองห้า สำหรับเงินบาทนะคะ เราก็ดูนะคะว่ามันจะมีความผันผวนมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวถ้าหากว่ายืนเหนือ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ได้นะคะ สำหรับ ไอซ์เบรน นะคะ ก็ราคาอยู่ในกรอบแนวโน้มขาลงนะคะ ซึ่งก็มองว่ามีแนวรับถัดไปที่บริเวณนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม นะคะ บริเวณนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม ส่วนแนวต้านนะคะ ก็ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบจุดสาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ก็ยังมองว่า ไอซ์เบรน เนี่ย ถ้าหากว่าลงมาอีกแล้วสร้างฐานได้เนี่ย ก็จะกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะคะ เราก็ดูการสร้างฐาน บริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม นะคะ ดูว่าสร้างฐานได้ไหมนะคะ ถ้า ถ้าสร้างฐานได้ก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นขาขึ้นนะคะ โดยมีแนวต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบจุดสาม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ในช่วงนี้ก็ถ้าอ่อนตัวลงมาก็แนะนำให้สะสมลองนะคะ โดยให้จุด stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม นะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เปิดตลาดก็ลงมาทำ low เลยนะคะ บริเวณ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็ร่วงลงมาตามการอ่อนตัวลงมาของดาวโจนส์นะคะ ก็มองว่าแนวรับแรก หนึ่งพันสามสิบเจ็ด นะคะ ถัดมาที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ถ้าหากว่ายังสามารถสร้างฐานเหนือ หนึ่งพันยี่สิบ ได้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสี่สิบหก ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ โดยแนวรับแรกก็คือ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด หนึ่งพันยี่สิบห้า นะคะ แนวต้านแรก หนึ่งพันสี่สิบหก นะคะ แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันห้าสิบห้า นะคะ โดย เน้นในเรื่องของการเปิดลองนะคะ ถ้าหากว่าราคาอ่อนตัวลงมาที่แนวรับ สำหรับการวิเคราะห์ตัว ตราสารอนุพันธ์ของบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ